มีคุณผู้ชมบ่นกันหลายคนครับว่า ทำไม Honda ถึงเปิดตัว GB 350 เพียงรุ่นเดียว ทำไมไม่เปิดตัวพร้อมกันทีเดียว 3 รุ่น ทุกคนอยากทราบครับว่า GB 350 และ GB 350S จะเปิดตัวตามมาหรือไม่ เปิดตัวช่วงเวลาไหน และค่าตัวเป็นอย่างไร ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำ GB 350C เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 ซึ่งก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่เราเฝ้ารอคอยการเปิดตัวรุ่นนี้เข้าสู่ตลาดเมืองไทย มาเป็นเวลาที่ยาวนานหลายปี โดยตัวผมเองได้มีการสอบถามผู้บริหาร Honda หลายครั้งหลายคราวในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในการนำรุ่น CB 350 หรือ GB 350 เข้าสู่ตลาดเมืองไทย โดยผู้บริหารชาวญี่ปุ่นคนก่อนที่ดูแลตลาดเมืองไทย เคยตอบให้ทราบไปแล้วครับว่า ยังไม่มีแผนในการนำเข้า GB 350 มาสู่ตลาดเมืองไทย ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนตัวผู้บริหารญี่ปุ่นคนใหม่ที่มาประจำการเมืองไทย นโยบายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงไป และวันนี้ GB 350C ก็ได้มีการนำเข้าจากญี่ปุ่น เปิดตัวด้วยราคาแบบ shock price 155,900 บาท ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับ Honda ที่เฝ้ารอคอยรุ่นนี้มาอย่างยาวนาน แต่ก็มีหลายคนบ่นกันครับว่า ทำไมไม่เปิดตัวพร้อมกันทีเดียว 3 รุ่น ทั้ง GB 350 และ GB 350S คำตอบในเรื่องนี้ก็คือว่า Honda ได้มีการตรวจสอบข้อมูลของคู่แข่งขัน อย่างเช่น Royal Enfield ซึ่งก็ได้มีการทยอยเปิดตัวทีละรุ่น เริ่มจาก Meteor 350 Classic 350 Hunter 350 Bullet 350 ก็จะเห็นได้ว่า Royal Enfield ก็ไม่ได้เปิดตัวพร้อมกันทีเดียว 3 รุ่น 4 รุ่น และรุ่นที่ขายดีที่สุดในขณะนี้ในคลาส 350cc ของ Royal Enfield ก็คือ Classic 350 นั่นเองครับ เพราะฉะนั้น Honda จึงได้มีการวางแผนเปิดตัว GB 350C เข้ามาท้าชนกับ Royal Enfield Classic 350 นั่นเอง ถ้าเจาะลึกลงไปอีกหน่อยหนึ่งก็คือว่า Classic 350 จะมี 4 รุ่นย่อย หรือ 4 สี 4 ราคา เริ่มจากสีทองแดง 147,500 บาท สีทรายน้ำตาล 152,500 บาท สีดำและสีเทา 160,500 บาท ตัวท็อป สีโครเมียม 161,500 บาท โดยสีที่ขายดีก็คือ สีดำและสีโครเมียม ที่มีราคา 160,500 บาท และ 161,500 บาท ก็จะเห็นได้ว่า Honda วางตำแหน่งราคาของ GB350C ถูกกว่า Classic 350 ทั้งสองสี นับเป็นการท้าชนเปิดศึกกับ Royal Enfield อย่างชัดเจน โดย Honda วางเป้าหมายการขายไว้มากกว่า Classic 350 ประมาณ 20%สำหรับคำถามที่หลายคนคาใจอยากทราบว่า GB350 GB350S จะเปิดตัวตามมาหรือไม่ จากการสอบถามผู้บริหารของ Honda ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะเปิดตัวตามมาหรือไม่อย่างไร แต่ผมฟันธงให้คุณผู้ชมได้ทราบเลยครับว่า มาแน่นอนครับ เปิดตัวอย่างเร็วสุดก็คือ Motor Expo 2026 ปลายปีพ.ศ. 2569 นี้ Honda อาจจะเปิดตัวรุ่น GB350 ก่อน ส่วน GB350S ไปเปิดตัวกันปีหน้า หรือถ้าโชคดี Honda เปิดตัวพร้อมกันทีเดียว 2 รุ่น ก็อาจเป็นไปได้เพราะว่า เมืองไทยของเราเปิดตัวล่าช้ากว่าต่างประเทศไปหลายปี Honda อาจจะรวบรัดเปิดตัวทั้งสองรุ่นในช่วงปลายปีนี้ไปเลย ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันอย่างใกล้ชิดครับสำหรับ GB 350 จะมี 3 สี 2 ราคา ถ้าเป็นสีน้ำเงินขาว ญี่ปุ่นเปิดราคาถูกกว่ารุ่น GB 350C 9,000 บาท เพราะฉะนั้นประมาณการคร่าวๆ GB 350 สีน้ำเงินขาวถ้ามาเปิดตัวเมืองไทย จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 146,900 บาท ถูกกว่า GB 350C ที่วางไว้ 155,900 บาท ถ้าเป็นสีขาวหรือสีดำ ราคาที่ญี่ปุ่นจะถูกกว่า GB 350C ถึง 13,500 บาท ก็ประมาณการคร่าวๆนะครับ ถ้า GB 350 สีขาวสีดำมาเปิดตัวเมืองไทย น่าจะอยู่ที่ 142,400 บาท ถูกกว่า GB 350C 13,500 บาทครับ ส่วนรุ่น GB 350S แนวสปอร์ต ที่ญี่ปุ่น เปิดราคาถูกกว่า GB 350C ประมาณ 4,500 บาท ถ้าเราเอาส่วนต่างตรงนี้มาหักลบกับ GB 350C ในเมืองไทย เท่ากับว่า ราคาของ GB 350S จะอยู่ที่ประมาณ 151,400 บาท ย้ำนะครับว่า 151,400 บาท ถูกกว่า GB 350C 4,500 บาทครับ ทั้งหมดนี้เป็นการวิเคราะห์ราคาแบบคร่าวๆ เปรียบเทียบกับญี่ปุ่นให้ดูชัดๆว่ามีส่วนต่างของราคาประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นราคาในเมืองไทยไม่แตกต่างไปจากนี้เท่าใดนัก สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า GB 350S ถ้าเปิดตัวเมืองไทยจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 151,400 บาท GB 350 ถ้าเป็นสีน้ำเงินขาว 146,900 บาท ถ้าเป็นสีขาวหรือสีดำ 142,400 บาทครับ มาลุ้นการเปิดตัวของทั้งสองรุ่นในช่วงปลายปีนี้ที่งาน Motor Expo 2026 เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ